เจริญพรญาติโยม ตอนนี้รถแมคโครก็กำลังแมคโครก็กำลังตักดินนะ ปรับพื้นที่ภายในสำนักปฏิบัติธรรมนาคะนิโครธาราม ตั้งอยู่หมู่ที่สามบ้านคลองกันยาตำบลบางบ่ออำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งที่แห่งนี้เป็นที่ได้รับการมอบถวายจากคุณโยมยายสายหยุดพร้อมด้วยลูกหลานนะโยม ได้ถวายที่ดินให้เป็นจำนวนหกไร่ด้วยกัน เพื่อที่จะ ตั้งเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม ตอนนี้ก็กำลังปรับดินโยม ดินเหนียวดีจังเลยเนี่ย แมคโครเพิ่งเริ่มวันนี้น่าจะสามวันนะอาตมาคิดว่าโยม สามวันหรือสี่วันนะคงจะเรียบร้อยโอ้โหดินเหนียวดีจังเลย น่าจะทำกุฏิกุฏิดินนะอาตมาคิดว่า <laughs> ไม่ทราบใครเป็นช่างบ้างใครเป็นช่างพอที่จะทำกุฏิดินได้บ้างนะแจ้งเข้ามานะ ตอนนี้ต้องการโยม ต้องการอาสาสมัคร มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยสร้างกุฏิดินกรรมฐานหน่อย อ๋อ อ่าเตรียมขึ้นไปทางโน้นแล้ว จ้าสาธุนะอนุโมทนากับโชเฟอร์รถแมคโคร ทำงานตั้งแต่เช้ามาเช้าก็กดเสาเข็มตอกเสาเข็มให้นะ พอเสร็จแล้วก็ใช้เวลายี่สิบเจ็ดต้นนะใช้เวลาสองชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะ เสร็จแล้วก็มาเนี่ยมาปรับพื้นที่ เนี่ยหนึ่งวันได้เยอะเลยนะคุ้มเหมือนกัน ถ้าใช้คนขุดนี่คงไม่ไหวนะไม่ไหว ฝากท่านทั้งหลายนะท่านใดชอบสงบจะมาปฏิบัติธรรมเดี๋ยวต่อไปก็จะปลูกต้นไม้นะก็ปลูกไว้แล้วนะ ต้นนิโครธนะ นั่นมาจากอินเดีย ต้นไม้นิโครธหรือต้นไทร นะปลูกไว้ เมื่อสองปีที่แล้ว ก็โตแล้วนะ เนี่ยก็ฝากท่านทั้งหลายที่สนใจจะมาประพฤติปฏิบัติธรรมก็หลังจากเสร็จแล้วก็มามาได้เลยนะยินดีต้อนรับทุกท่านทั้งพระสงฆ์และญาติโยม แต่ตอนนี้ยังไม่มีที่พักนะท่านใดที่จะมาช่วยสร้างร่วมสร้าง มาร่วมบุญกันก็สามารถติดต่อมาได้นะศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สอง ศูนย์ สี่ แปด สาม ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ สอง ศูนย์ สี่ แปด สาม อาตมาพระครูจารุธรรมาภรณ์ จะเจริญพรนะสุขกายสุขใจ